โอ้โห กัดลงโลก เฮ้ย โอ้โห ไซโล ได้แล้ว โอ้โห โลกว่าครับ ของน้าเขาครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้พบกับผมนักตกปลา วันนี้ออกมาตามล่าหาปลาช่อน นี่เป็นรอบที่ 3 นะครับผม รอบแรกก็ได้ไป 4 ตัว รอบ 2 ได้ไป 3 มาดูรอบ 3 จะได้กี่ตัว ช่อนบุฟเฟ่ครับผม ค่าคัน 200 บาท สเต็ปแรก ลองกบกระโดดตรงนี้เลย มาลุ้นกันครับผม เผื่อมีตัว โอ้ ยากซะแล้ว ลองตรงนี้สัก 10 ไม้ ถ้าไม่กัดก็ย้ายหมาย บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศดี ย้ายหมายครับผม ไม่กัดเลยนะ อยู่วันนั้นนะ เห็นเนี่ยเอาตัวใหญ่ขึ้นมา โอ้โห
คนมาก็บอก โอ้โห ทำไมได้เยอะจัง
สุดยอดเลย
ตามหลักแม่งน่าตูมแล้วนะ ชายๆ เนี่ย
ครับ ตอนผมมาที่ตอนแกเปิดใหม่ๆ ยังมีคนตกลูกกัดดีนะ กบกระโดด แต่ผมหลุดเยอะ
เหรอ
หลุด ตอนที่ผมมาตกสองคนเลยเหมาบ่อวันนั้นน่ะ ก่อนปีใหม่ ก่อนที่พวกน้าจะมา ผมลองมาถามดู เจ้าของบ่อเขาแนะนำให้ลองมาถามดู ผมดู โอ้โห กัดกบกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผมได้ไปกี่ตัว ห้าตัว มีแต่กบโดดทั้งนั้นนะครับ แต่หลุดเยอะ โอ้โห กัดลงโลก เฮ้ย โอ้โห ไซโล ได้แล้ว ช็อตสวยๆ หลุดพอดี อยากมือ อยากไป หลุดพอดีว่ะพี่น้อง ท่านผู้ชม ในที่สุด เรียบร้อยครับผม อ้วนปู กบโดดครับผม กัดกบกระโดดสารคาม นี่ กบกระโดดทำเอง นี่ครับผมผลงาน ตัวแรก ตัวแรก พี่น้อง ประเดิมแล้วครับผม ไซโล อ้วนๆ เฉียบ